เรื่องของเน็ตคนละครึ่ง เอามาติดตามรายละเอียดว่าเน็ตคนละครึ่งมันเป็นยังไงครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ตอนนี้รัฐบาลก็ทยอยมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกมาเป็นระยะระยะแล้ว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รักของผมทั้งหลาย โดยเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือตัวย่อกสทช.เตรียมเสนอโครงการเน็ตคนละครึ่งเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของประชาชนกลุ่มรายได้น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 14 ล้านคนทั่วประเทศในอัตราค่าบริการจ่ายเพียง 160 บาทต่อเดือน อันนี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับไม่ว่าจะเป็นอะไร อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 40 กิกะไบต์ต่อเดือน ระยะเวลาใช้งานต่อเนื่อง 3 รอบบินคือ 3 เดือน ใช้งบประมาณสนับสนุนจากไหนครับก็ใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนกทปส.ครับกทปส.คืออะไรกทปส.คือกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับโดยได้มีการคาดการณ์กันว่าเมื่อผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วจะเปิดให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ภายในปี 2568 นี่แหละครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางกสทช.จะมีการหารือร่วมกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกรายเลยทีเดียวเพื่อจัดทำแพ็กเกจพิเศษภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนี่แหละครับโดยยืนยันนะครับว่าจะควบคุมคุณภาพความเร็วอินเทอร์เน็ตให้ใช้งานได้จริงครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยโครงการนี้ออกแบบมาเพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างเท่าเทียมก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลและก็สร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยีของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลกันด้วยครับ